เอาละครับผมวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับคลิปวิดีโออัปเดตของ growagarden นะผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของ The Trader Arrives นะครับผมเป็นระบบ trader นะครับผมเป็นระบบเทรดใหม่ที่จะเข้ามาใน map growagarden นั่นเองนะบอกลา Smithing Event ได้เลยครับผมในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาไปดูว่าอัปเดตนี้นะผมจะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง แล้วก็ระบบเทรดใหม่เนี่ยมันทำกันยังไงนะผมเดี๋ยวพี่จะพาไปทำนะก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์พี่คนละ1ไลค์นะครับผมสุดหล่อไม่ขออะไรมากนะผมขอแค่คนละ1ไลค์ก็พอนะเพราะว่ากว่าพี่จะได้ footage หรือว่าได้ข้อมูลต่างๆมาเนี่ยพี่ก็ไปตั้งใจฟาร์มมาเหมือนกันนะผมและถ้าใครมองหาดีไก่ map Fisch map growagarden หรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็แนะนำไปที่ร้าน ddeedshop ได้เลยนะผมลิงก์ปักหมุดล่างคอมเมนต์เลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเดี๋ยวพี่ขอเปิดไข่แป๊บหนึ่งนะผมมีด้วยกัน8ลูกนะเป็นไข่ spooky นะผม ดองไว้ตั้งนานนะผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยได้ค้างคาวอ่ะ ค้างคาวเวล58นะผมอุ้ยเวล63ว่ะอู้สุดยอดเลยครับผมเวล51นะผมตัวนี้ได้หมาไอกระดูกมา โอ้ได้แต่อันเกลือๆว่ะโอ้ไม่ได้อันดีๆเลยครับน้องสุดหล่อเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยได้หมาหัวขาด เฮ้ย Headless นะผมโคตรตึงครับผมจังวันนี้ มาครับผมทีนี้เริ่มกันที่อัปเดตแรกเลย เป็นระบบเทรดนะผมจะเห็นฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะ กดเข้าไปครับผมก็จะมีหน้าต่าง player ขึ้นมานะผมเห็นป่ะแล้วก็จะมี history นะครับผม อันนี้ก็จะบอกว่าเราเทรดอะไรไปแล้วบ้างนะผมในส่วนของ history นะ ก็จะมีประวัติให้ดู 24 ชั่วโมง 7 วัน 30 วัน แล้วก็ 50 วันนะครับผมก็จะบอกข้อมูลทั้งหมดที่เราเทรดไปนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้า history นะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ setting ครับผม setting จะมีด้วยกันหลักๆก็คือ 3 หัวข้อนะผม หัวข้อแรกก็คือการอนุญาตให้คนอื่นเห็นกระเป๋าเรานะผม ยกตัวอย่างเช่น สัตว์เลี้ยง ผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับผม อันแรกก็จะเป็นเห็นทั้งหมดทุกคนนะครับผม ถ้าเราติ๊กตรงนี้ทุกคนจะสามารถเห็นกระเป๋าของเรานะ ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเห็นได้แค่เพื่อนเรานะผม คนที่ add เพื่อนในเกมเท่านั้นถึงจะเห็นของในกระเป๋าเรา ส่วนอันที่ 3 ก็คือไม่ให้ใครเห็นเลยนะผม ถ้าไม่อยากให้ใครเห็นของในกระเป๋าเราก็ติ๊กอันสุดท้ายนะครับผม อันแรกก็จบไปสำหรับการอนุญาตให้เห็นไอเทมในกระเป๋าเรานะครับผมมาดูหัวข้อที่ 2 กันบ้างนะผม หัวข้อที่ 2 จะเป็นการใส่รหัสในการเทรดนะครับผม เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่รหัสหรือไม่ใส่ก็ได้นะผม ข้อดีของการใส่รหัสก็คือเวลามีคนเข้าไปใน ID ของเราอ่ะ เวลาเขาจะเทรดของออกเนี่ยเขาจะต้องใส่รหัสก่อนนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูนะผม ของพี่ใส่เป็น 000 นะอ่ะโอเค กด confirm ไปครับผมหลังจากที่เรากด confirm แล้วเราจะมาหน้านี้นะผม ซึ่งหน้านี้มันจะเป็นการกู้รหัสนะผม ในกรณีที่เราอ่ะลืมรหัสผ่านนะผม ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะเวลาที่จะกู้รหัสเนี่ยเราจะต้องจำ formation หรือว่าการจัดเรียงของคำแต่ละคำเนี่ยให้ตรงกันนะครับผมที่แนะนำว่าถ้าใครตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วเนี่ยให้แคปหน้าจอตรงนี้เก็บไว้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะลืมรหัสก็ได้ ซึ่งการกู้รหัสผ่านเนี่ยมันจะต้องใส่คำให้มันเรียงกันตรงนะครับผมมันถึงจะสามารถกู้รหัสกลับคืนมาได้นะนี่คืออย่าพลาดนะครับผมแนะนำให้แคปเก็บไว้นะหลังจากเสร็จแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็ confirm ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่า enable นะครับผมก็คือขึ้นเป็นเขียวๆแบบนี้นะ แบบนี้แสดงว่าเราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยนะผม ถ้าใครไม่อยากใส่รหัสเวลาเทรดก็ติ๊ก enable ออกนะผมให้มันเป็นสีแดงนะหัวข้อนี้นะครับผมผ่านไป ถัดมาจะเป็นในส่วนของโชว์การแจ้งเตือนการเทรดที่ไม่เป็นธรรมนะครับผม การแจ้งเตือนการเทรดที่ไม่เป็นธรรมยังไงนะผม ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเทรดแล้วมูลค่าของไอเทมของเราเนี่ยมันมากกว่าเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะว่าการเทรดเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับผม ซึ่งเป็นการเทรดที่เอาเปรียบเรานั่นเองอะไรประมาณนี้นะผมมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนไป ติ๊กไว้ก็ได้หรือไม่ติ๊กก็ได้นะผมเพราะว่าการเทรดเนี่ยมูลค่าของสัตว์เลี้ยงหรือว่าโทเค็นเนี่ยมันก็จะขึ้นลงแตกต่างกันไปนะมูลค่าการตลาดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมโอเค หัวข้อที่ 3 จบไปนะผมก็ประมาณนี้สำหรับระบบเทรดทั้งหมดนะใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะผมสุดหล่อเดี๋ยวพี่กลับมาอ่านแล้วก็ตอบให้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในกระเป๋าของผู้เล่นคนอื่นนะว่ามันเข้าไปดูยังไงเห็นไหมมันมีคำว่า inventory นะผม ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้แค่ผลไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงของผู้เล่นคนนั้นนะผม อันนี้คือเขาอนุญาตให้ดูได้ทั้งหมดทุกคนนะ เราก็เข้ามาดูได้นะผมว่าคนนี้มีอะไรบ้างนะผม เราอยากได้อะไรในกระเป๋าเขาหรือเปล่า หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราต้องการไหมนะผมเราก็หาดูในกระเป๋าคนอื่นได้แบบนี้นะผม หลังจากนั้นเราก็ไปแชทคุยกับเขาว่าเขาต้องการเทรดกับเราไหมเรามีสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ อยากได้สัตว์เลี้ยงของเราหรือเปล่า อันนี้คือการเทรดแบบเห็นข้อมูลของผู้เล่นคนอื่นนะผม อันนี้คือข้อดีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะปิดกระเป๋าไว้ไม่ให้เราดู <laughs> เขาจะไม่ให้เราดูกระเป๋าเว้ย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะเปิดให้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการส่องกระเป๋าของผู้เล่นคนอื่นนะ อัปเดตถัดมาจะเป็นในส่วนของการแลกของนะครับผมจะมี NPC ตรงกลางตรงนี้เลยเราสามารถดูข้อมูลได้ว่ามีของรางวัลอะไรบ้างที่เราต้องการนะครับผมนี่ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย ที่น่าสนใจก็จะมีในส่วนของไข่นะครับผม gem egg นะแล้วก็ jungle egg แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วย2ตัวนะครับผมก็จะเป็นเจ้าเต่าแล้วก็เจ้าแพะนะครับผม อันนี้คือตัวอย่างก็คือมันมีแพะอยู่ 1 ตัวที่เราจะต้องเอา sunflower ไปแลกนะครับผมเขาต้องการ sunflower 5 ดวงนะ แต่ว่าพี่ไม่มี sunflower ป่ะ เดี๋ยวพี่ขอ skip เลยแล้วกัน ในการ skip เราสามารถใช้ Robux ในการ skip ได้หรือว่าใช้โทเค็นในการ skip ได้นะครับผมโทเค็นเขียวนะ แต่ตรงนี้คือพี่จะใช้ Robux ในการ skip นะครับผมอ่ะนี่กดมาแล้วผม ได้มาแล้วครับผมเจ้าสัตว์เลี้ยงใหม่ เจ้าแพะนะไหนนี่ไงนี่ไง โอ้แพะใหม่นะผม อันนี้คือยังไม่รู้นะว่าตรงนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวพี่จะไปรีวิวอีกทีนึงนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Farmer Market ครับผม เราก็เข้ามาประตูตรงกลางนี้เลยนะผม เข้าเสร็จมาปุ๊บ เราก็จะมาโผล่ที่ Market นะครับผม ก็จะมี Booth Shop ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง Booth Shop เนี่ยก็จะเป็น skin ร้านค้านะครับผม skin บูธของเรานั่นเอง ก็จะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับผมก็เลือกซื้อกันได้ หรือถ้าเราไม่ซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับผม ในนี้ก็จะมีผู้เล่นหลากหลายคนนะครับผมเข้ามาตั้งร้านเพื่อจะขายของเอาโทเค็นนั่นเอง สกุลเงินที่จะใช้ก็คือโทเค็นสีเขียวนะครับผม นี่เห็นไหมบางคนก็ตั้งร้านขาย 9 โทเค็นนะผมโอ้อันนี้ขายเป็นพันโทเค็นเลยนะ อันนี้ช่องขายก็จะมี 4 ช่องนะครับผมสูงสุดได้แค่ 4 ช่องนะตอนนี้ ซึ่งไม่รู้ว่ามันน่าจะเพิ่มได้อีกหรือเปล่านะผมยังไม่แน่ใจนะ ก็จะมีร้านค้าของแต่ละคนนะผมเข้ามาตั้งนะ อันนี้คือตั้งได้ฟรีนะผมไม่เสียตังค์นะผม ต่อมาเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งร้านนะผมว่ามันตั้งยังไงนะ อันดับแรกให้เราเลือกบูธก่อนนะผม เอาบูธไหนก็ได้นะที่มันว่างนะผม แล้วก็กดตัว E เข้าไป หลังจากนั้นเราก็เลือก skin ของร้านนะผม ซึ่งตอนนี้เราไม่มี skin นะ ก็คือใช้ skin ฟรีนั่นเองครับผม <laughs> หลังจากที่เลือกบูธเสร็จแล้วเราก็เลือกของเอามาวางใส่นะผม มันก็จะมีด้วยกัน 4 ช่องนะ เราสามารถเลือกผลไม้ได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยงได้ แล้วก็บูธ skin ได้นะผม บูธ skin ที่เราสุ่มได้เมื่อกี้เนี่ย เราก็สามารถเอามาตั้งขายได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสัตว์เลี้ยงนะผม เดี๋ยวจะลองขายสัตว์เลี้ยงดู เอาเป็นด้วงแล้วกันนะผม 30โอเค 30 โทเค็นพอนะผมไม่เอาเยอะนะผม ก็จะเสียภาษีให้กับตัวเกมไป 1%นะผมหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วก็จะใส่รหัสด้วยที่เราตั้งไว้นะผม ใส่เข้าไปครับผม เดี๋ยวพี่จะเลือกใส่ให้หมดเลยทั้ง 4 ช่องนะว่ามันจะมีคนมาซื้อของเราหรือเปล่านะผม เอาใส่เป็นหอยทาก 30 โทเค็น อันนี้คือราคามันยังไม่แน่นอนนะผม พี่ยังไม่รู้ราคาที่แท้จริงนะ อันนี้คือใส่เข้าไปมั่วๆไปก่อนนะครับผม แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็มันไม่น่าแพงหรอกเพราะว่ามันเปิดได้ง่ายๆนะครับผม ใส่เข้าไป 30 โทเค็น เอาหมากระดูก มีคนมายืนดู อ้าวอยากได้เหรอสุดหล่อเอาอะไรหรือเปล่าฮะซื้อไปสักอันดิ <laughs> ส่วนวิธีการหาโทเค็นเขียวเนี่ยทำยังไงนะผม ซึ่งการหาโทเค็นเขียวมีด้วยกัน 2 วิธีนะผม นั่นก็คือการซื้อกับตัวเกมเลยนะ 50 โทเค็นก็คือ 50 Robux นะครับผม rate ก็ประมาณนี้ เราสามารถซื้อกับตัวเกมได้เลยนะผม อันนี้คือวิธีแรก ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือตั้งร้านขายแบบนี้เลยนะผมสำหรับสายฟรีนะอันนี้คือยกตัวอย่างนะผม พี่ลองขายให้กับผู้เล่นที่อยู่ในเกมดูนะ อันนี้คือเขาอยากได้เป็นดิวโลนะผม พี่ตั้งราคาขายอยู่ที่ 1,000 นะ เพราะว่าเราตกลงราคาขายกันที่ 1,000 อันนี้คือเป็นเซิร์ฟ test นะผมย้ำเซิร์ฟ test นะ โอเค เราก็ได้มา 990 โทเค็นนะครับผม ซึ่งมันกินไปประมาณ 1%นะสำหรับภาษีของตัวเกมครับผม โอเค ได้มาแล้ว 990 ก็ประมาณเท่านี้นะผมสำหรับการตั้งร้านใน Market นะ แล้วก็วิธีการหาโทเค็นเขียวนั่นเองครับผม อนาคตพี่อาจจะมาสอนวิธีการตั้งร้านแล้วก็ราคาแต่ละตัว เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันยังไม่ได้เข้าไปในตัวเกมจริงนะครับผม ซึ่งราคาตลาดตอนนี้ก็คือมันยังผันผวนอยู่ก็คือมันยังแบบดิ่งๆอยู่มันไม่ได้คงที่เพราะว่าไอเทมในเกมตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะครับผมอนาคตอาจจะมีรีวิวราคาสินค้าในตัวเกมนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะลองเปิดกล่องที่ได้จากกิจกรรมดูนะครับผมซึ่งพี่เอาผลไม้ไปแลกนะทุกๆ1ชั่วโมงอันเนี้ยก็ได้กล่องมา4กล่องนะเรามาลองกดดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับผมมาครับผมกล่องแรกว่ายังไง3 2มาครับผมเริ่มกล่องแรกว่าไงกล่องแรกได้อะไรครับผมอุ้ยโอ้โหได้ gem fruit ว่ะเฮ้ยผลใหม่ผลใหม่มาดูกันว่ากล่องที่2ได้อะไรครับผมโอ้โหได้อันเดิมเลยอู้เจ็บปวดว่ะอันที่3โอ้โห กิ้งก่าเกือบได้เกือบได้เมื่อกี้อันที่4สุดท้ายโอ้ย ทำไมดวงซวยจังวะเนี่ยโอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโออัปเดต The Trader นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างผมชอบตรงไหนในอัปเดตนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะผมแต่ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าไปแล้วผม